เป็นพระบวชมาเพื่อศึกษาถ้าไม่ศึกษา,าก็าไม่รู้จะบวชทำไมใจความของการบวชเออก็คือการประกาศบอกแล้วก็มู่สง <segundo> ยอมรับแล้วประกาศบอกว่าเออเพราะไม่มีพระพุทธเจ้าเป็นประธานแล้วในหมู่สงจะใครจะตัดสินใจคนเดียวไม่ได้เพราะงั้นก็ในหมู่สงที่อยู่รวมกันเนี่ยทุกคนโอเคนะตรวจสอบแล้วข้อมูลเป็นอย่างนี้นะ เานอนุญาตให้บวชเพราะอะไรนะก็คือให้ทุกคนประกาศแล้ววนะ่าคนนี้เป็นพระแล้วพิธีกรรมคือการการการะทําร่วมกันการทํากรรมร่วมกันอะไรบางอย่างเพื่อเรื่องราวอะไรบางอย่างมันก็เป็นเรื่องของความสามาัคคีธรรมที่เรามาร่วมกันเพื่อรวมจิตรวมใจทําอะไรทักอย่างมันจะมีประโยชน์หรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่งเรามาเราไม่สนใจอะไรเ,เราคิดว่าถ้าอยากทำบุญกับพระใหม่ ก็กไม่ได้อะไรไงแต่ว่าถ้าเรามาทำความเข้าใจว่าแต่ละอย่างความหมายคืออะไรมีประโยชน์อย่างไรเกิดปัญญาไเออบวชมันมีดีอย่างนี้นี่เองทาไมก็ต้องตั้งใจทําไมต้องมีการสวดแบบนี้ถามว่าอะไรตอบว่าอะไรเกิดปัญญาอย่างไรอย่างเงี้ยโอเคมันเป็นวัฒนธรรมประเพณีของการเปลี่ยนยุคมาเรื่อยๆซึ่งมันก็ไม่ได้เป็นเรื่องเรวร้ายถ้าเราเข้าใจ เรามาขอบวชเรามาขอบรรพชาเรามาขอละเว้นสิ่งต่างๆที่เราเคยมีเคยเป็นเคยได้เรามาขอเปลี่ยนเพศมาเป็นบรรพชิตและเป็นผู้ที่ตั้งใจละเว้นจากความชั่วทั้งปวงมาอยู่ในบวราวเพื่อศาสนาโดยมีครูบาอาจารย์ให้ถือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสาระหรือเป็นที่พึ่งเท่านั้นเป็นการประกาศตนต้องศึกษาไงเป็นพระบวชมาเพื่อศึกษาถ้าไม่ศึกษาก็รู้จะบวชทำไมก็ต้องศึกษา ให้เต็มที่ใจมากที่สุดศึกษาก็ลงมือทําปฏิบัติไม่เต็มที่ก็แค่นั้นถ้าไม่ศึกษาก็ไม่มีประโยชน์มันยากหมดแหละเป็นพระก็ยากเพราะว่าการเป็นพระนอกจากศึกษาแล้วต้องอยู่ในพระธรรมวินัยธรรมวินัยของพระเจ้าคือทําอันนี้แล้วเกิดประโยชน์อย่างนั้นทาแบบนี้แล้วเกิดโทษอย่างนี้ก็อย่าทํานั้นการที่อยู่ในกรอบกรอบที่มันอะไรควรทําไม่ควรทํามันก็เป็นทางเร่งความเพียรทําให้ไปถึงจุดมุ่งหมายได้โดยง่ายก็คือเน้นทางที่ทางเดียวทางอื่นไม่เอา ว่างั้นเถอะเพราะนั้นการบวชเนี่ยมันทําให้เราอยู่กับตัวเองได้เยอะศึกษาปฏิบัติได้เยอะโดยเรื่องอื่นละเอาไว้ไม่ต้องทําเช่นอาหารไม่ต้องทําเองไม่ต้องชิมเองถูกไหมัพนั้นแทนที่จะเอาเสียเวลาไปทําอาหารนู่นเนี่ยไม่ต้องไม่ต้องทํามีคนเอามาให้แต่มีคนทําให้เราต้องสํานึกคุณคุณที่คนเอามาให้เอามาศึกษาปฏิบัติเรียนรู้ให้เต็มที่ถึงจะเกิดประโยชน์ก็แค่นั้นแต่ว่าการที่อยู่ทางโลกอะมันวุ่นวายเดี๋ยวต้องหาเงินเดี๋ยวต้องทำอาหารเดี๋ยต้องนู่นนี่นั่นเต็ไมไปหมดเลยมันก็เลยยากมันก็็เรว แค่มันคือป่าเร็วเรากลับมาอยู่ในป่าที่มันช้าๆกลับมาเรียนรู้อยู่กับกายกับใจมันก็ง่ายแค่นั้นก็แค่พื้นที่ต่างกันความสัพยะต่างกันความเป็นโรมันีสถานต่างกันเพราะั้นมันเป็นแค่เรื่องของสถานที่แต่ว่าจิตใจของเราต่างหากเรามาศึกษาอะไรมาปฏิบัติอย่างไรมีวินัยอย่างไรที่เราต้องปฏิบัติลงมือทำต่างหากแต่ว่าการที่อยู่กับป่ากับเขามันก็เอื้อเอื้อประโยชน์เพราะว่าคาว่าโรมันีเป็นคําที่พระพุทธเจ้าใช้บ่อยมาก การที่ไปตรงนั้นมันมันรมนีหรือเปล่ามันสปายะหรือเปล่าถ้ามันเหมาะมันสมมันก็ได้เร็วชัดเจนเราอยากเข้าห้องน้ามันต้องเข้าห้องน้ำถูกไหมถ้ามันไม่มีห้องน้ําไม่เข้ามันไม่สะดวกใช่ป่ะจะไปตรงไหนไม่ตรงป่าเหรอใต้ตึกเหรอตรงไหนมันหาไม่เจอไงน่ายแต่ถ้ามันมีสถานที่ที่มันเฉพาะสถานที่ที่มันเหมาะสมกับการเรื่องราวต่างๆนะมันก็สะดวกไงมันก็ได้เร็วครับ